ต่างกะมาสีนาให้ดาว่าจังไรมีแนวใดกัดทานให้คนจนเบิดเกียง จนว่าในพระข้างแหง บ่มีเงินสิค้างไทย โลเวทคนถอยหาย เก็บไว้ สิหังเมือง นี่นอ เมื่อสา เฮาบ่เมื่อดอกพากันไล่เฮาหนีแล้ว
โอ้ย ว่าสิเว้าเป็นอะไรบ่แม่นตัว มาเชื่อนี่ บ่แม่นแนวสิเมื่อหังเฮาได้หนมเอ้ยบาดนี้ ว่าเบิ่งดูเจ้าอ่ะ
ผู้ขานบบาไทยองค์เอกนาโถ ขอยโกท้าหุ่นเครื่องฟุ้นในฝูงขา ข้าผู้น้อยคนถึกปัญญา อุปมาคือคุยแล้วแต่คนสิดึงทืน สิพาไปทางใต้ทางเหนือก็แล้วแต่ ขั้นบ่ไปแท้แท้เสียวแส่ใส่หลัง ขอพระองค์จงตั้งทายโพดกูนะ กลับขึ้นเมื่อพาลา ตุ่มไทยเมืองให้หายหอน ผู้ขานบบาไทยองค์เอกนาโถ ขอยโกท้าหุ่นเครื่องฟุ้นในฝูงขา ขาผู้น้อยคนถือปัญญา อุปมาคือควายแล้วแต่คนสิดึงทืน สิพาไปทางใต้ทางเหนือก็แล้วแต่ ขั้นบ่ไปแท้แท้เสียวแสใส่หลัง พระองค์เอ้ยเชิญพระองค์กลับเมื่อบ้านเมื่อเมืองเฮาสาพระองค์เอ้ย
เอ้าตัวดู นั่งมาที่
อย่ามากวนเฮาถอนเฮาทั้งสองเป็นคน ถอย พวกไฟหน่อยสั่งคอยบ่อยากเห็น เฮาเคยขออยู่แล้วก็ยังไล่เฮาหนี เฮาบ่มีแนวดีก็จังหนีมา พี่ คันเฮาหนีมาแล้วก็ยังตามมาอีกคันเลยหนีจากนี้สิไปดีดอกอยู่ใส คันตัวเฮาเมื่อแล้วสั่ง เฮากะสิไล คอยบ่กลับเทแล้ว แนวเจ้าไล่คอยหนี พี่น้องเอ๋ย อย่ามากวนเฮาถอนเฮาทั้งสองเป็นคนถอย พวกไผ่น้อยตั้งคอยบ่อยากเห็นเฮาเคยขออยู่แล้วกะยังไล่เฮาหนีเฮาบ่มีแนวดีกะจังหนีมาพี คันเฮาหนีมาแล้วสิยังตามมาอีกคันไล่หนีจากนี้สิไปลีดอกอยู่ใส คันตัวเฮาเมื่อแล้วสั่งเฮากะสิไล่ คอยบ่กลับแท้แล้วแนวเจ้าไล่คอยหนีไปพากันเมื่อสาคอยบ่เสือพวกเจ้าดอกหรือพระเวทีเมื่อกับเมื่อสาคอยสิขอตายอยู่ป่าผู้เดียวดอก
ห่วยอย่าฝืนความเก่าเราความหลังพอพอหน่อย พวกขน้อยที่ทำน้ำพระองค์ ยานแต่ทรงความทุกข์ขันอยู่ในไพกว้าง กว้างสัตว์เสือเสือสางสางใหญ่ ยุงและหินที่กินทันอยู่ป่าไพ พระบาทไทยที่ทนเวทนาทุกข์ทั่วขาอกในใจคิดน้ำพระองค์เจ้า กับทั้งเหนือหัวเงาองค์คนไทยพระเจ้ากูพุทธดียาพร้อมจะมาเว้าเหียบเชิญ ขั้นสองพระองค์เห็นแก่หน้าใจเห็นแก่ตาสองหน่วย เห็นแก่ปูขันยาเจ้า ขันมาเว้า แม่นเหนียวเชิญเนโน โอ้ ยโอ้ ย เนี่ยนา โอ้ยพวกขาหน่อยคิดทำน้ำพระองค์ย่านแต่ทรงความทุกข์ขันอยู่ในไพ่กวาง พวงสัตว์เสือเสือสางสร้างใหญ่ยุ่งและหินที่กินท่านอยู่ป่าไพร พระบาทไทยที่ทนเวทนาทุกข์พวกขาอุกในใจคิดน้ำพระองค์เจ้า กับทั้งเหนือหัวเงาองค์ต้นไทรพระเจ้าปูบุตรีญาพ่อมาเว้าเหียกเชิญ ขั้นสองพระองค์บ่เห็นแก่หน้าไก่เห็นแก่ตาสองหน่วยเห็นแก่ปูญาเจ้าขันมาเว้าเนียวว่อนแนวสอนขน่อยเมื่อสาองค์พระเวท ว่าบังรู้ขน่อย
พวกมัวเจ้ามาเว้าว่ามวนขอมีแต่ทางเดียวได้เหี่ยวขอจีแจว บัดว่าพ่อแม่แล้วคำเดียวมาบ่ปากกันไปรับปากเจ้าเมื่อแล้วสิไลหนี ค่อย